หายหน้าจากวงการนาน ต๋อง Metawat หรือ Tewan Sapsanyakorn ฉายามือแซกโซโฟนอันดับหนึ่งของประเทศ หลังมีผลงานออกมามากมาย โดดเด่นที่นำเครื่องดนตรีไทยมาผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลได้อย่างลงตัว เจ้าตัวบอกว่าชอบดนตรีบรรเลงตั้งแต่เด็ก พยายามฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตัวเอง เริ่มจากขลุ่ยของพ่อและเครื่องดนตรีใกล้ตัวอื่นๆ โดยไม่ชอบตามใครแม้แต่ครู คิดนอกกรอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นดนตรีแบบตัวเอง คือจุดยืนและเป้าหมาย
เขาว่าอย่างนี้เอ๊ะมันมัน เอ๊ะมัน มันเข้าท่าหรือเปล่า มันดีไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ย เรา เราจะมีมุมมุมเปรียบเทียบจากตัวเราเองอะ ว่าเอ๊ะมันอย่างนี้ที่เขาบอกมาอย่างนี้มันไม่น่าจะ เท่าไหร่มันยังไม่ เรายังไม่ถูกใจอะฉันว่ามันน่าจะอย่างนี้ไหม <laughs> น่าจะอย่างนี้ไหมมันมีความคิดตรงนี้มาแล้วมันถูกสะสมมาเราเราคิดว่าเราจะเป็นอย่างที่เราจะเป็น เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามันจะมีความชัดเจนของมัน ต้องคิดอย่างเงี้ยคิดมาตั้งแต่เล็กๆแหละแล้วมันถึงเวลาแล้วก็เออมันได้เหมือนกัน
เพราะเลือกที่จะทำงานสร้างไม่ใช่งานตาม เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ การคิดต่างทำให้ผู้ร่วมงานไม่เข้าใจ แม้แต่สื่อก็มองข้ามงานแนวดนตรีแบบศิลปะที่เขาสร้าง แต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อ บอกว่าจะเดินหน้าทำต่อไป มีครอบครัวภรรยาและลูกเป็นกำลังใจ โดยลูกสาวปริยาพร Sapsanyakorn เป็นผู้นำเสนอข่าวไอทีในคอลัมน์ เอ็ม คอท ดอท เน็ต ของสำนักข่าวไทย อสมท
ธรรมชาติให้เรามาคือมันสิ่งที่สะสมที่เราได้เป็นนักดนตรีอาชีพมาเนี่ย มันก็เหมือนมันเป็นจิตวิญญาณไปแล้วเพราะ มันก็เลยเหมือนจะง่าย นะฮะแต่ทีนี้เราก็จะบอกว่า คุณเพิ่งเล่นหนึ่งปีสองปี นะ คุณอาจจะเก่ง แต่คุณไม่ได้สะสมในสิ่งที่จะเข้าใจเลยตรงนั้นเนี่ยคุณก็ยังไม่ถึงไอ้ตรงนี้นะ
ปัจจุบันเปิดบริษัทเพลงของตนเองชื่อ Tewan เรคคอร์ด ไม่ได้เล่นดนตรีประจำที่ไหน จะรับเล่นเฉพาะบางโอกาส กำลังทำงานเพลงบรรเลงชุดใหม่ออกปีหน้าด้วย เจ้าตัวยังฝากเสียงเพลงและคำอวยพรเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในสิ่งปรารถนาทุกคนนะครับ